สวัสดีครับ ผลการแข่งขันสนุกเกอร์ รายการ Championship League สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ณ Morningside Arena เมือง Leicester ประเทศอังกฤษ รอบ stage หนึ่ง รอบแบ่งกลุ่มใช้ระบบ สี่ เฟรม กลุ่ม สิบเก้า หมู ปากน้ำ Noppon Saengkham เอาชนะรอสเมอร์ สามต่อศูนย์ เฟรม มาร์คเดวิส เอาชนะเจนสัน เคนดิก สามต่อศูนย์ เฟรม หมู ปากน้ำ Noppon Saengkham เอาชนะเจนสัน เคนดิก สามต่อหนึ่ง เฟรม มาร์คเดวิส เสมอลอสเมอร์ สองต่อสอง เฟรม หมู ปากน้ำ Noppon Saengkham เสมอมาร์คเดวิส สองต่อสอง เฟรม เจนสัน เคนดิก เสมอลอสเมอร์ สองต่อสอง เฟรม สรุปผลกลุ่ม สิบเก้า แชมป์กลุ่ม หมู ปากน้ำ Noppon Saengkham รับเงินรางวัล สามพัน ปอนด์ รองแชมป์กลุ่ม มาร์คเดวิส รับเงินรางวัล สองพัน ปอนด์ อันดับสาม ลอสเมอร์ รับเงินรางวัล หนึ่งพัน ปอนด์ อันดับสี่ เจนสัน เคนดิก ไม่มีเงินรางวัล แชมป์กลุ่ม Noppon Saengkham ได้สิทธิ์เข้าไปเล่นในรอบต่อไป นอกนั้นตกรอบ กลุ่มหนึ่ง ไมเคิลโฮลเอาชนะ สกอตต์ โดนัลสัน สามต่อหนึ่ง เฟรม อัลฟี่ เบอร์เดน เอาชนะ ลอสลอเออร์ สามต่อศูนย์ เฟรม อัลฟี่ เบอร์เดน เอาชนะ สกอตต์ โดนัลสัน สามต่อหนึ่ง เฟรม ลอตลอเออร์ เอาชนะ ไมเคิลโฮล สามต่อหนึ่ง เฟรม สกอตต์ โดนัลสัน เสมอ ลอตลอเออร์ สองต่อสอง เฟรม ไมเคิลโฮลเอาชนะ อัลฟี่ เบอร์เดน สามต่อศูนย์ เฟรม สรุปผลกลุ่มหนึ่ง แชมป์กลุ่ม ไมเคิลโฮลรับเงินรางวัล สามพัน ปอนด์ รองแชมป์กลุ่ม อัลฟี่ เบอร์เดน รับเงินรางวัล สองพัน ปอนด์ อันดับสาม ลอตลอเออร์ รับเงินรางวัล หนึ่งพัน ปอนด์ อันดับสี่ สกอตต์ โดนัลสัน ไม่มีเงินรางวัล แชมป์กลุ่ม ไมเคิลโฮลได้สิทธิ์เข้าไปเล่นในรอบต่อไป นอกนั้นตกรอบ ผู้แทงเบรกสูงสุดของรายการ ณ ขณะนี้มีสองคนคือ เอฟ วัน Thepchaiya Un-Nooh แทง หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบสอง แต้ม ชอน แม็กอลิสเตอร์ แทง หนึ่งร้อยสี่สิบ แต้ม ผู้ที่ชนะเลิศรายการนี้ ซึ่งจะมีการชิงชนะเลิศในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะได้รับสิทธิ์เข้าไปเล่นรายการ Champion of Champions วันที่ สิบสามถึงสิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอให้รับชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดต ขอบคุณครับ